อาตมาพระมหานพพร ทันทสีโล บุญรอด เจ้าวาดวัดกุสาวดี ตำบลกรอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี จะเล่าถึงประสบการณ์หรือเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านเข้ามา เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะ โรคริดสีดวงทวาร อาตมาเคยได้ยินกิตติศัพท์ว่ามะเกลือ มะเกลือ เป็นยาถ่ายพยาธิชั้นดี ก็มีความใฝ่ฝันว่าเราร่างกายผอมๆ น่าจะมีพยาธิเยอะ มีมะเกลือแล้วก็ผสมกับ น้ำกะทิมะพร้าว ก็บอกให้กินเท่าอายุคน มุดคนอายุสิบขวบก็กินสิบเม็ด สี่สิบกินสี่สิบเม็ด ตอนนั้นอายุสักสามสิบกว่า ก็ทดลองก่อนแค่สิบกว่าเม็ด ปรากฏว่าถ่ายดีจัด ถ่ายแล้วถ่ายอีกจนกระทั่งประมาณเกือบสิบถึงยี่สิบครั้งมั้ง ถ่ายจนหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วก็กลายเป็นริดสีดวงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วก็ไปเดินธุดงค์ต่อที่ทองพระภูมิ ด้วยแรงกรรมที่กระทำไว้ ปรากฏว่าอาหารเป็นพิษ มีทั้ง คลื่นไส้อาเจียน ถ่ายท้องอย่างหนักรุนแรง นะโรคริดสีดวงก็ทวีความรุนแรงขึ้น จนกระทั่งมีความโชคดีว่าสมัยที่เป็นพระพี่เลี้ยงสามเณร เป็นหัวหน้าดูแลโครงการบรรพชาสามเณรพระฤดูร้อน ที่วัดหลวงพ่อสดตรงกายราม มาเป็นประจำต่อเนื่องสิบกว่าปี ก็มีสามเณรมาบรรพชา แล้วปรากฏว่าที่บ้าน เปิดเป็นร้านขายยาอยู่ที่ท่าพระจันทร์ ก็เลย สนใจ เพราะตนเองนั้นเป็นโรคกระเพาะประจำตัวอยู่โรคหนึ่ง ก็ไปซื้อขมิ้นผง ปรากฏว่าไปที่ร้านแล้วไปที่ร้านแล้วเห็นว่าก็มีรับรักษาโรคริดสีดวงทวาร เป็น แพทย์ แพทย์แผนไทย นะชื่อหมอจุฑาศรีมาเปิดบ้านเป็นคลินิกเป็นรักษาอยู่ที่บางขุนเทียนแสมดำเลยได้นับว่าเป็นโชคดีที่ได้ไปพบและก็ได้รับการบำบัดรักษาในอาการที่ยังไม่ รุนแรงมาก ก็เลย มีความรู้สึกว่า สงสารแก่บุคคลที่ ได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลยจะแนะนำไป ดังนั้นก็เพราะว่าโรคนี้ถ้าเกิดปล่อยไว้ในระยะ ที่นานวันเข้ารุนแรงเข้า ก็จะกลายเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งร้ายได้ เพราะไม่กี่วันได้ไปเยี่ยมญาติ ปรากฏว่าญาติก็บอกว่าเป็นริดสีดวงมา แล้วปัจจุบันก็กลายเป็นมะเร็ง ต้องไปฉายแสงไปให้คีโม ซึ่งอยู่ในอาการที่เรียกว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความทุกข์ทรมานนะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ บางขุนเทียนแสมดำ นะพาพระอาจารย์มหาต้น ซึ่งท่านได้เป็นมานานสิบกว่าปี นะเพิ่งอยู่ใกล้ชิดกันก็ไม่ทราบว่าท่านเป็น นะทราบว่าท่านเป็นก็รู้สึกว่าตกใจ เพราะว่าอาการค่อนข้างจะนะรุนแรงพอสมควร
อาจารย์พระมหาวชิรพล
อาจารย์ต้น นะขอสัมภาษณ์หน่อยว่าป่วยมากี่ปีแล้วเนี่ย
สิบกว่าปี
ป่วยมาสิบกว่าปีสมัยตั้งแต่เป็น
ทหาร
เป็นทหารเนี่ยสิบกว่าปีเท่าไหร่แน่สิบหกป่ะ
ประมาณนั้น
โอ้สิบหกปีแล้วนะ นี่ก็ได้ไปบำบัดไปรักษาเดี๋ยวเมื่อวานได้ไปที่ อะไรเนี่ย แสมดำเนี่ย
สมัยทำบางขุนเทียน
บางขุนเทียนแสมดำ เดี๋ยวนี้จะต้องไปพักรักษาตัวอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ
สิบ
ห้าถึงสิบวันเนี่ย ก็เลยต้องไปพักที่บางใหญ่ ไป รักษา เพื่อให้หายเพราะว่าปล่อยไว้หมอแนะนำว่า นี่อยู่ในขั้นของอาการขั้นที่ไหนเนี่ย
สี่
ขั้นที่สามมั้ง
ขั้นที่สี่แล้วถ้าห้าก็
นะ
ผ่าตัด
อืม อยู่ในขั้นระยะค่อนข้างจะอันตรายถึงปล่อยไว้ จะเป็นตัวอย่างของ ของการเจ็บไข้ได้ป่วยให้รีบรักษา เพราะไม่งั้นแล้วจะลุกลามอันตราย เป็นเนื้อร้ายได้ วันนี้ท่านก็จะได้เดินทางไปรักษา ท่านใดที่อยากจะ เขาเรียกอะไรสร้างบุญภิกษุอาพาธ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้แล้วกัน ค่าใช้จ่ายก็หมอบอกเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นเจ็ดลดเหลือสามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดลดเหลือสามหมื่น ขณะนี้ก็มีสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพมาบ้างดังนั้นท่านใดที่ต้องการจะทำบุญด้านนี้ ก็เจริญพรเชิญได้ ดังนั้นมีอะไรก็แล้วแต่ต้องรีบรักษาแต่ แต่อาการยังไม่รุนแรงจะได้ บำบัดรักษาได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะซึ่งเมื่อวานนี้ค่าใช้จ่ายของท่าน สามหมื่นเจ็ดพัน การรักษาเราฟังแล้วตกใจสมัยที่ไปรักษาหัวละพัน อ่าตอนนั้นจ่ายเงินไปรู้สึกเป็นอยู่สามหัว แต่จ่ายเงินหมอไปแค่สองหัวยังติดหนี้ไว้พันหนึ่งเมื่อวานนี้ไป
ขอถวายค่ารักษาพยาบาลแด่พระภิกษุผู้อาพาธที่วัดกุสาวดีนะคะ ดิฉันมณีจันทร์ฉายอรุณค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง หรือท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญ ถวายเป็นค่ายาค่าอาพาธแก่พระภิกษุผู้เป็นผู้ป่วยไข้อาพาธเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่ออานิสงส์นี้เราจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านให้มีสุขภาพดีพลานามัยแข็งแรงมีสุขภาพดีปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ในกิจการงานโดยชอบ ให้สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติก่อนสมบัตินิพพานสมบัติโดยทุนกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญสุข